أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير.
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ สวัสดีผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีใครก็ตามครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้คือคลิปวิดีโอการสอนแบบ on demand หรือออนไลน์นะครับ ของโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางครับ ของกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็อยู่กับครูผู้สอนครับ ครูผู้สอนคือคนนี้ครับครูตรินวรวัฒน์ ธรานีระนะครับรับหน้าที่เป็นครูประจำวิชานะครับที่สอนวิชาสังคมศึกษา และวิชาประวัติศาสตร์นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเอง นะครับวันนี้ครูตรินก็มาพร้อมกับเนื้อหาสาระความรู้นะครับวิชาสังคม ในหัวข้อที่มีชื่อว่าศาสนาพราหมณ์-ฮินดูนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาอยากจะได้ความรู้ก็เชิญรับฟังรับชมนะครับ ส่วนนักเรียนเทศบาลบ้านปากทางก็ ไปเอาใบงานใบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ครับขึ้นมาโอเค นี่คือใบงานเรื่อง ศาสนาพราหมณ์-ฮินดูนะครับ หลักธรรมของเขาเป็นมายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาหาความรู้หาคำตอบกัน ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาขึ้นมาได้ยัง โอเค เอาขึ้นมาแล้วเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อมาแล้วก็ปิ้ง มาเลย โอ้โห นี่เลยนะครับ นี่คือศาสนาอีกหนึ่งศาสนานะครับ ที่ยัง มีลมหายใจอยู่ แล้วก็เป็นศาสนาอีกหนึ่งศาสนาที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลก มีคนนับถือเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยทีเดียวนะครับ นี่คือศาสนาพราหมณ์-ฮินดู ถิ่นกำเนิดของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูอยู่ที่นี่ครับ เติมนะครับ ดินแดนชมพูทวีปครับ ชมพูทวีปหรืออินเดียในปัจจุบันนั่นเอง ดินแดนชมพูทวีปนี่กินพื้นที่ตั้งแต่อินเดียเนปาลนะครับ บางส่วนเข้าไปในปากีสถาน และบางส่วนก็เลยไปถึงแคว้นคันธระนะครับของอัฟกานิสถานด้วย นะครับ ก็เป็นทวีปที่ใหญ่มากนะครับ เป็นดินแดนที่ใหญ่มาก เป็นต้นกำเนิดศาสนาในหลายศาสนานะครับ รวมถึงศาสนาพราหมณ์-ฮินดู แล้วก็ศาสนาพุทธด้วย นะครับ โดยศาสนาพราหมณ์-ฮินดูนะครับ เขาเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่ 3 พระองค์ เขาเรียกว่าตรีมูรติเหมือนรูปของ 3 พระองค์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับนะคนนี้ครับองค์นี้เป็นเทพผู้สร้าง เป็นพระพรหม สี่พระพักตร์สี่กรนะครับ เป็นผู้สร้างทุกอย่างบนโลกนะครับเหมือนที่เราได้ยินคำว่าพรหมลิขิตเคยได้ยินไหมครับ พระพรหมเป็นผู้สร้าง นะเมื่อทุกสิ่งมันเกิดขึ้นมาก็จะมีคนดูแลครับ สิ่งนี้คือพระวิษณุ พระวิษณุกรรมหรือพระวิษณุกรม เราอาจจะเคยเห็นรูปเคารพพระวิษณุกรรมตาม ช็อปช่าง เด็กช่างก็จะมีแบบรูปเทพที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็เป็นเทพเป็นการดูแลรักษานะครับ พระวิษณุกรรม และองค์สุดท้ายครับเป็นเทพที่เป็นพระเจ้าที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกนะครับสำหรับชาวพราหมณ์-ฮินดูคือพระศิวะ พระศิวะคือเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างครับเมื่อสิ่งที่มันตั้งอยู่มันเสื่อมโทรมมันเสื่อมทรามคนไม่อยู่ในศีลธรรม พระศิวะก็จะเบิกเนตรที่3กลางหน้าผากของพระองค์นะครับเผาไหม้ทุกอย่างในจักรวาล reset กันใหม่หมดนะครับไหม้ไปถึงสวรรค์ชั้นที่6นะครับ ก็ reset กันใหม่ให้พระพรหมสร้างขึ้นมาใหม่ไหลเวียนเป็นวัฏจักรนะพระเจ้าทั้ง3พระองค์เรียกว่าตรีมูรตินะครับนี่ก็ เป็นคำว่าโอม นะเวลาจะเสกคาถาอะไรก็ต้องขึ้นตามคำว่าโอมโอมนี่แทนพระตรีมูรติทั้ง3องค์นั่นเอง นะครับนี่คือพระเจ้าเบื้องต้นของศาสนาพราหมณ์-ฮินดู ก็เซ่นสรวงบูชานะครับ ก็ โดยหลักในการปฏิบัติของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูมีอยู่2หลัก นะครับเอาเลยนะครับตารางที่2นะครับหลักอาสม4เติมเข้าไป อาสม4นะไม่ใช่อ่านว่าอาสรมนะครับ <laughs> อาสม4คือขั้นตอนในการดำเนินชีวิตตามวัยของผู้ปฏิบัตินั่นเอง มาเริ่มกันนะครับวัยแรกก็คือปิ้ง วัยพรหมจารี นะ ข้างล่างคำว่าวัยเขียนว่าขั้นการศึกษาเล่าเรียนนี่คือวัยเด็กนั่นเองครับ วัยเด็กก็มีหน้าที่อะไรครับข้อปฏิบัติคือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ใส่ตัวครับ อย่างที่คุณดินบอกเสมอว่าการศึกษามันอาจจะไม่สนุกนะครับแต่มันเป็นบันไดเป็นกุญแจที่ไขไปสู่ความสำเร็จการมีเงินมีทองมีชีวิตที่ดีในอนาคตนั่นเอง เราอาจจะไม่ได้เก่งทุกด้านแต่เราต้องหาตัวเองให้เจอว่าเราเก่งด้านไหน แล้วก็เรียนรู้มันพัฒนาตัวเองกันไปนะครับหลักศาสนาพราหมณ์-ฮินดูก็ปฏิบัติตามพรหมจารีหรือวัยศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง วัยที่2ครับวัยคฤหัสถ์ คฤหัสถ์คือขั้นการครองเรือนครับก็คือวัยหนุ่มสาววัยทำงานเนี่ยแหละครับก็มีหน้าที่คือการประกอบอาชีพครับ ประกอบอาชีพการงานหาเงินหาทองครับและความสุขอย่างหนึ่งของการมีมนุษย์คือการมีครอบครัวนั่นเอง การแต่งงานมีครอบครัว มีลูกสืบสกุล อันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์นะครับ ขั้นที่2คือขั้นคฤหัสถ์คฤหัสถ์ที่แปลว่าบ้านนะครับมีบ้านมีเรือน นะครับ และข้อที่3ครับวรรณปรัชญ์ วรรณปรัชญ์คือขั้นการแยกตัวออกไปปฏิบัติธรรม เมื่อแก่ตัวละ50-60มีทรัพย์สินมั่นคงมีลูกหลานสืบสกุลอะไรแล้ว ก็เริ่มปล่อยวางกับชีวิตครับ ก็ออกจากบ้านไปปฏิบัติธรรมตาม เทวสถาน นะครับไปตามป่าเขาหรืออาจจะเป็นอาสาสมัครไปให้ความรู้ไปสอนหนังสือเด็ก ไปประกอบสาธารณประโยชน์อะไรก็ได้อันนี้คือวัยวรรณปรัชญ์นะครับข้อที่3อันนี้ประมาณสัก60กว่า60-70เนาะพอ70เริ่มแก่ตัวละลูกหลานก็มีสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรหมดละก็ไปสู่ขั้นที่4ครับคือขั้นสัญญาสี สัญญาสีคือขั้นการออกบวชนั่นเอง ออกบวชนี่คือไม่มีทรัพย์สินติดเนื้อติดตัวไปเลยนะครับ ก็ออกบวชนุ่งลมห่มฟ้านะครับมีเสื้อผ้าบางๆ แบบรูปที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ ไปอยู่ตามป่าเขา แหล่งน้ำเทวสถานนะครับเพื่อแสวงหาโมกขธรรม หลักธรรมสูงสุดของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูคือโมกขสะ นะครับคือการหลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดเนาะก็คล้ายๆกับนิพพานนี่แหละครับก็ไปสู่โมกขสะ นะครับก็นี่คือหลักแรกหลักอาสม4นะครับ หลังจากนั้นถ้าเรายังไปสู่โมกขธรรมไม่ได้ปฏิบัติตามทั้ง4ขั้นในการดำเนินชีวิตในอาสม4ก็ต้องปฏิบัติตามหลัก10ประการอย่างนี้นะครับหลักธรรม10ประการ นี่ตารางที่3นะครับตารางใหญ่ข้างล่างนะครับ1อ่านว่าทริต ทริตคือความมั่นคงความกล้าแล้วก็ความภาคเพียรอันนี้ไม่มีให้เติมนะครับ เกิดเป็นคนครับต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง กล้าหาญแล้วก็ภาคเพียรด้วยนี่คือความสมบูรณ์แบบของมนุษย์นะครับถ้าใครทำตามข้อนี้ได้ ข้อที่2ครับกัสมา กัสมาแปลว่าความอดทนอดกลั้นเติมอดทนเข้าไปตรงกลางที่ครูเว้นไว้ สิ่งที่คนประสบความสำเร็จ กับคนไม่ประสบความสำเร็จต่างกันก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จกว่าเขามีความอดทนกว่า อดทนต่อสิ่งยั่วยุอดทนต่ออบายมุขต่างๆอดทนต่อกามตัณหาต่างๆนะครับก็อดทนไปได้ในสุดก็พบเจอกับความสุขที่แท้จริง นะครับและมีความเมตตากรุณาด้วยนะครับ ต่อไปด้านที่3ครับธรรมะ ธรรมะคือการรู้จักข่มใจ ธรรมะไม่ทำ <laughs> ข่มใจไว้ไม่ทำนะครับไม่ปล่อยใจให้เป็นไปตามอารมณ์ อ้าวขี้เกียจคร้าน อยากจะทำสิ่งผิดกฎหมาย เห็นนาฬิกาเขาสวยวางทิ้งไว้อย่าขโมยไม่เอาอย่าทำข่มใจไว้ นะครับข้อที่4ครับอัตเตยะ อัตเตยะแปลว่าการไม่ลักขโมย อย่างที่บอกนั่นแหละครับการลักขโมยนี่มีทุกศาสนาเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับก็ไม่ใช่ของเขาเอ้ยไม่ใช่ของเรา <laughs> อย่าไปเอาของเขา นะครับเขาหามาได้ด้วยความลำบากนะครับบางอย่างอย่างที่ครูตินบอกว่าถ้าเก็บของได้ก็อย่าไปเอา ให้ไปส่งคืนตำรวจต่อให้เราเก็บได้เราก็โดนข้อหารับทรัพย์อยู่ดี นะครับ ต่อไปครับข้อที่5ครับเสาจะเสาจะคือการทำตนให้บริสุทธิ์นะครับทั้งร่างกายและจิตใจ เนาะ ตัวเราต้องสะอาดก่อนอันดับแรกนะครับโดยเฉพาะเราเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับป.6 นี่เริ่มเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับกลิ่นตัวเริ่มมาขนรักแร้เริ่มขึ้นนะเนาะ นะครับ ผมเพิ่มนี่สระ หวีนะทำตัวให้สะอาดครับมันอาบน้ำสระผม จิตใจก็ต้องสะอาดด้วยครับมันชำระล้างจิตใจ <laughs> อาบน้ำนะครับแล้วก็ชำระล้างจิตใจโดยการนั่งสมาธิคิดสิ่งที่เป็นอกุศลนะครับข้อที่6อินทรียนิครหะอ่านยากคือการระงับอินทรีย์ทั้ง10นี่คือสิ่งที่บอกเกิดของกิเลสทั้งปวง10อย่างมีอะไรบ้างหนึ่งคือตา ตาอยากมองอะไรสวยๆแน่รู้นะคิดอะไรอยู่ นะจมูก <laughs> อยากได้กลิ่นหอมๆใช่ไหมครับ นะหู อยากได้ฟังเพลงเพราะๆนะ ลิ้น อยากกินอาหารอร่อยๆใช่ไหมครับผิวหนัง ก็อยากจะจับอะไรที่มันนุ่มๆนะใช่ไหมครับ นะมืออยากจะสัมผัสโน่นนี่นะครับ เท้าเหยียบบนหญ้านุ่มๆใช่ไหมครับ ทวารหนักนะเราก็อยากจะแบบขับถ่ายอะไรให้มันสุขภาพเราแข็งแรง ขับถ่ายให้ดีนะครับสิวจะไม่ขึ้นทวารเบานะครับและลำคอ นะให้ไปในทางที่ถูกที่ควร นะครับ กินอาหารดีอร่อยได้แหละครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะนะครับควบคุมมัน ข้อที่7 T คือการมีปัญญารู้จักระเบียบในการดำเนินชีวิตอันนี้คือสิ่งที่ ผู้ใหญ่จะมีนะเป็นนักเรียนต้องรู้จักพัฒนาตัวเองให้เรามีทีให้ได้ นะครับเราต้องมีปัญญานะครับรู้จักระเบียบในการดำเนินชีวิตจะปล่อยไปตามอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนมีกฎมีระเบียบนะครับต้องปฏิบัติตาม ข้อที่8วิทยาคือการมีความรู้ครับ ความรู้คือกุญแจ is the key ไขไปสู่ความสำเร็จทั้งปวงไขไปสู่ความสุขทั้งปวงนั่นก็คือความรู้ ข้อที่9ครับ สัจจะสัจจะก็คือมีความซื่อสัตย์เองความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน ความสัมพันธ์เบื้องต้นของมนุษย์ทุกอย่างเลยคือต้องการความซื่อสัตย์ เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ต่อเพื่อน ก็จะคบกันได้นานแต่เพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันหน้าไหว้หลังหลอก นินทาการแอบทำร้ายเขา ใครจะคบกับเราใช่ไหมครับต้องซื่อสัตย์กับเพื่อนด้วย นะครับซื่อสัตย์กับแฟนไม่นอกใจซื่อสัตย์กับครอบครัวตัวเองซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติซื่อสัตย์ต่อประชาชน ก็จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนสัจจะนะครับข้อที่9และข้อที่10ข้อสุดท้ายแล้วครับอะโกทะน่าจะแปลความหมายกันได้อะโกทะอะแปลว่าไม่ครับอะโกทะคือการไม่โกรธนั่นเองไม่โกรธรู้จักข่มใจอดทนไว้ครับใครจะแกล้งเราแย่เราเราโกรธ เราก็เท่าเขากับจุดไฟติดเขาจะแกล้งเราแย่เราไปเรื่อยๆแต่เราไม่โกรธล้อชื่อพ่อเรา เราก็บอกไปพ่อกูชื่อนี้จริงๆแหละทำไมล่ะ อยากรู้จักพ่อเราเหรอนะครับมันก็ชื่ออะใช่ไหมหรือใครล้อเราด่าเราโดยเรื่องไม่จริงเราไม่ต้องโกรธครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหมครับนะข่มใจไว้ไม่โกรธกันดีกว่าหลักธรรม10ประการนี้คือพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของอาสม4ทุกขั้นเลย นะครับชาวพราหมณ์ฮินดูก็จะปฏิบัติตาม10ขั้นนี้นี่เอง โอเคนะครับวันนี้ก็ สั้นๆ1หน้าเต็มๆสำหรับพราหมณ์ฮินดูนะครับทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป take a photo อัพลงในกลุ่มไลน์ส่งการบ้านนะครับให้ครูหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้ครูตินก็เก็บงานของเทอมหนึ่งมาเกือบจะครบแล้ว นะครับใครที่ช้าอยู่ก็ไปสปรินต์มาเนาะตามมาให้ทันนะครับตินก็จะทยอยตรวจไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
مستنية اليوم اللي تقول فيه تناديني.
سيمبا وانتي نانا، ما تبي تكفي للمكالمة.